สวัสดีครับทุกคนพบกับครูอ้นอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาพาทุกคนครับมาเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์ในบทเพลงสนุกๆที่มีชื่อว่าบุญบั้งไฟเดือนหกครับ ไปกันเลย สำหรับบทเพลงนี้นะครับ ต้นฉบับก็จะเป็นของคุณโจอี้ภูวศิษฐ์นะครับ เรามาดูโน้ตของบทเพลงนี้กันเลยครับ บทเพลงนี้ครับจะมีโน้ตดังต่อไปนี้ครับ โดโดโดลาซอนมีซอนโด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 ลาซอน มีซอนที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 ลาซอน มีซอนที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 ลาซอน มีซอนโดโดเรโดลาโด ซอนลาโดโดเรโดลาโด โดลาโด ลาซอน โดลาโด เรมี นักเรียนสังเกตครับที่ตัวโด นะครับตัวโดแรกนะครับจะมีจุดด้านบนนะครับซึ่งหมายความว่าให้ทุกคนเป่าเสียงโดเป็นโดสูงครับ โดสูงจับยังไงครับนี่ครับแบบนี้เลยนะครับเราจะใช้แค่สองนิ้วนะครับก็คือ นิ้วกลางกับนิ้วโป้งครับ เสียงโดสูงไปแบบนี้ครับ แล้วก็นอกจากเสียงโดนะครับจะมีเสียงเรด้วยนะครับที่เป็นเสียงสูงนะครับเสียงเรสูง จับเหมือนกับโดแล้วก็ปล่อยนิ้วโป้งออกมาครับแบบนี้ครับเหลือแค่นิ้วเดียว และตัวสุดท้ายที่เป็นเสียงสูงก็คือตัวมีครับ มีสูงครับ จับเหมือนกับมีปกติเลยครับ แต่ที่ไม่ปกติก็คือเราจะปล่อยนิ้วโป้งครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะ นี่ครับ จับเหมือนกับมี แต่ปล่อยนิ้วโป้งจะกลายเป็น มีสูงครับ มาดูโน้ตท่อนแรกกันเลยครับ โดโดโดลาซอน มีซอนโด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 ลาซอนมาดูที่นิ้วครับ โดสูงครับเหมือนที่บอกไปนะครับ เดี๋ยวแบบนี้นะครับ เริ่มนะครับ โดโดโดลาซอน มีซอนโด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 ลาซอน มาลองเป่านะครับ นี่คือท่อนที่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะมาต่อกันที่ท่อนที่สองครับ ท่อนที่สองครับโน้ตจะมีดังต่อไปนี้ครับ มีซอนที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 ลาซอน มีซอนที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 ลาซอน มาดูที่นิ้วนะครับ มีซอนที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 ลาซอน มีซอนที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 ลาซอน มาเป่าพร้อมกันครับ ได้สองท่อนแล้วนะครับ เอาลองมาต่อกันสิครับ ตั้งแต่ท่อนที่หนึ่งเลยนะครับ ถึงท่อนที่สองนะครับ อ้าว เก่งมากเลยครับ นี่แหละครับ นี่คือสองท่อนแล้วนะครับ ต่อไปครับ เรามาต่อกันที่ท่อนที่สามครับ ท่อนที่สามครับ จะมีโน้ตดังต่อไปนี้ครับ มีซอนโดโดเรโดลาโด ซอนลาโดโดเรโดลาโด ต่อไปมาดูที่นิ้วนะครับ มีซอนโดโดเรโดลาโด ซอนลาโดโดเรโดลาโด อ้าวได้แล้วก็มาลองเป่ากันดูครับ เมื่อเราเป่าได้คล่องแล้วนะครับ ก็ไปต่อกันที่ท่อนสุดท้ายครับ นั่นก็คือท่อนที่สี่นะครับ ท่อนนี้ครับจะมีโน้ตดังต่อไปนี้นะครับ โดลาโด ลาซอน โดลาโด เรมี มาดูที่การวางนิ้วกันนะครับสำหรับท่อนนี้นะครับ โดก็เป็นโดสูงนะ โดลาโด ลาซอน โดลาโด เรมี ครับมีต้องมีสูงด้วยนะครับ ปล่อยนิ้วโป้งนะครับ แบบนี้นะครับ มาลองเป่ากันดูนะครับ ต่อไปครับลองเอาท่อนที่สามกับท่อนที่สี่มาเป่าต่อกันดูนะครับ และนี่ก็คือท่อนที่สามกับท่อนที่สี่นะครับ เมื่อเราเป่าทั้งสี่ท่อนได้คล่องแล้วนะครับ เราก็ลองเอามารวมกันนะครับ ตั้งแต่ท่อนที่หนึ่งมาท่อนที่สองท่อนที่สามและท่อนที่สี่นะครับ จนจบเพลงเลยนะครับ มา มาลองกันดูครับ และนี่ก็คือบทเพลงบุญบั้งไฟเดือนหกนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์กันนะครับสำหรับใครที่ต้องการให้ครูอ้นนะครับสอนบทเพลงอะไรก็สามารถคอมเมนต์ขอกันเข้ามาใต้นี้ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับรอชมกันว่าบทเพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไรนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย